สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะผมมีรถคันหนึ่งนะครับผมอดีตเนี่ยตอนป้ายแดงนะเปิดตัวราคา 1.2 ล้านบาทนะครับผมตอนนี้เนี่ยผ่านไปแค่ 3 ปีนะก็รถปี 2018 ผ่าน 3 ปี ราคาเหลือ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมอยากรู้ใช่ไหมรถอะไรนะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆน่าใช้มากๆนะผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถรุ่นไหนนะผมตามเลยครับ ก็คือเจ้าคันนี้นะครับผม คันนี้เลยนะฮะ Toyota Innova Crysta นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะครับผม คันนี้เป็นปี 2018 รถ 3 ปี อดีตเคย 1.2 ล้านนะครับผมตอนเปิดตัวนะ ราคาณตอนนี้อยู่ที่ 630,000 บาทเท่านั้นนะผม คันนี้เป็นรหัสรุ่น G นะครับผมไม่ใช่รุ่นท็อปสุด แต่ก็น่าใช้นะผมออปชั่นสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาครบๆนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลนะผมราคาอย่างที่บอกไป 630,000 บาท เป็นรถยนต์ที่น่าใช้มากๆ และตอนนี้ท่านใดที่สนใจรถยนต์มือสองนะคุณได้โปรโมชั่นดีๆนะครับผมออกรถวันนี้จนถึง 30 กันยายนนี้นะผมขับฟรี 90 วันนะผมออกวันนี้ผ่อนอีกทีคือปีหน้าเลยนะก็ขับฟรี 90 วันก็ 3 เดือนนะผ่อนอีกทีก็นู่นเลยมกรานะผมก็ถือว่าคุ้มนะฮะหรือจะเลือกดาวต่ำสุดนะผม 54 บาทนะดาวแค่ 54 บาทเท่านั้นเองนะผมไม่ต้องเตรียมเงินหมื่นไม่ต้องเตรียมเงินแสน54 บาทคุณก็สามารถออกรถยนต์มือสองได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน Toyota Honda Mitsubishi Ford นะครับผม Isuzu ออกได้หมดนะครับผมก็โทรมาสอบถามเงื่อนไขกันดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมเจ้าคันนี้ดีกว่าว่ามีความสวยงามมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างนะผมเราบอกราคาไปแล้วเราบอกข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วเรามาดูออปชั่นดีกว่านะผมเริ่มจากที่ภายนอกนะผมคันนี้นะฮะเป็นรหัสรุ่น G ไฟหน้าเป็นแบบธรรมดาเปิดปิดอัตโนมัตินะผมสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ 5 ระดับแบบ manual นะคุณสามารถปรับระดับเองได้นะผมไม่ต้องรอมันปรับเองนะมันไม่มีออโต้ให้นะครับผมเขาจะมีสวิตช์ปรับระดับให้ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็เป็นสไตล์ Innova Crysta นะผมก็จะเป็นกระจังสีเทาโครเมียมนะผมส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะผสานกับตัวลิ้นสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะผมคือติดตั้งลิ้นสเกิร์ตมาในรุ่น G เลยถือว่าดีมากๆนะผมไม่โล้นนะดูหล่อมากๆแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะผมมีไฟเลี้ยวด้านล่างดูสวยงามดูลงตัวสุดๆเลยสไตล์รถครอบครัวนะผมนี่คือด้านหน้านะฮะเรามาดูด้านข้างนะผมด้านข้างของเขาสวมใส่ล้ออัลลอยนะขนาด 16 นิ้วนะผมในส่วนของระบบห้ามล้อเนี่ยด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดัมนะครับผมในส่วนของช่วงล่างอารมณ์การขับขี่เป็นสไตล์รถครอบครัวนะผมรถทรงนี้คงไม่มีใครเอาไปซิ่งนะผมเน้นการซับแรงสั่นสะเทือนเน้นการนั่งโดยสารนุ่มแบบนุ่มๆสบายๆนะผมก็เป็นรถสไตล์ครอบครัวก็ไม่ต้องเอาไปซิ่งอะไรเยอะนะครับผมยางของเขาเป็นยางปี 2020 ยางสภาพยังดีอยู่ใช้งานได้สักระยะหนึ่งครับผมอันนี้คือยางของเขาที่ติดรถมานะครับผมถ่ายขึ้นมาด้านบนมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีระบบ keyless ในรุ่น G อันนี้แอบเสียดายมากโดนกักเอาไว้ให้กับรุ่น V เท่านั้นนะผมกุญแจของเขายังเป็นแบบมีดพับอยู่นะฮะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะฮะเดี๋ยวหยิบให้ดูปึ๊บ นี่นะฮะนี่คือกุญแจรีโมทของเขามีปุ่มล็อกรถมีปุ่มเรียกรถและปุ่มปลดล็อกรถการเปิดกุญแจก็คือเป็นแบบมีดพับแบบนี้โคตรโบราณเลยนะครับผมไม่มี keyless ให้แอบเสียดายมากๆนะครับผมด้านล่างมีสเกิร์ตข้างนะครับผมติดตั้งมาเพื่อเข้าชุดกับด้านหน้านะฮะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วติดมาให้จากโรงงานเลยด้านบนมีราวหลังคาเอาไว้ติด rack หลังคาได้นะครับผมนี่มีราวหลังคาให้ไม่ต้องเป็นตัวท็อปตัว G ก็มีแล้วนะครับผมเสาอากาศทรงครีบฉลามนะครับผมสวยงามมากเรามาดูด้านท้ายนะฮะนี่ด้านท้ายของเขาด้านท้ายของเขานะครับผมคุณจะได้ในส่วนของความปลอดภัยก็คือ parking sensor นะครับมี parking sensor ให้แต่ไม่มีกล้องมองหลังให้ กล้องมองหลังไม่มีแต่คุณได้หน้าจอนะครับผมเหมือน Toyota Sienna เด๊ะๆแต่ไม่มีกล้องหลังให้สามารถไปติดตั้งเพิ่มเอาเองได้นะผมอันนี้ก็แอบกระซิบบอกนะครับผมแต่น่าจะมีติดมาให้จากโรงงานเลยนะอันนี้ก็งกเกินไปนะผมมีแค่ parking sensor เท่านั้นไฟท้ายเป็นหลอดไส้นะครับผมดูแลง่ายๆราคาถูกๆนะครับผมมีโลโก้คำว่า 2.8G ทางด้านขวาทางด้านซ้ายก็เขียนว่า Innova Crysta นะผมเพื่อบอกรุ่นของเขาด้านบนมีสปอยเลอร์นะผมแล้วก็ไฟเบรกทุกที่3ให้นะฮะสภาพสีโดยรวมสวยมากๆสภาพสวยมากคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนฮะสีสัน 54นิวัฒน์เราเก็บสีให้แล้วไม่มีริ้วรอยแล้วนะผมสภาพพร้อมใช้งานนะผมอ่ะทีนี้เปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วคุณจะเห็นพื้นที่การขนสัมภาระของเขานะ พื้นที่การขนสัมภาระของเขาก็ประมาณนี้นะผม เบาะแถว3เป็นแบบแขวนเป็นแบบแขวนด้านข้างเหมือน Toyota Fortuner นะผมเหมือนกันเลยนะฮะ การขนของการขนสัมภาระถ้าเทียบกับคู่แข่งนะอาจจะดูไม่เยอะอาจจะดูด้อยกว่าแต่ถ้าการนั่งโดยสาร Toyota Innova Crysta ไม่เป็น2รองใครนั่งได้สบายนะผมมีแอร์3ตอนให้นะบอกเลยนะนั่งสบายมากๆนะผมสำหรับเบาะแถวที่3สามารถปรับพนักพิงได้ดีสุดๆไปเลยแต่ข้อเสียข้อด้อยของเขาก็คือถ้าคุณแขวนแบบนี้นะเบาะแถวที่2จะไม่สามารถปรับพนักพิงด้านหลังมาได้ครับผมอันนี้คือข้อด้อยมันจะติด อยู่ตรงนี้นะมันจะไม่สามารถปรับพนักพิงเพื่อเอนให้มันแบบนอนได้มันจะได้แค่นี้นะผมโดน fix เอาไว้อันนี้คือจุดอ่อนนะถ้าคุณแขวนเบาะแถว3เบาะแถว2จะโดน fix เลยนะไม่สามารถปรับพนักพิงได้ถ้าคุณต้องการปรับพนักพิงเบาะแถว2คุณห้ามแขวนนะครับผม เบาะแถว3เนี่ยต้องปลดล็อก ลงมาแบบนี้ลืม ต้องปลดล็อกลงมาแบบนี้พับแค่นี้เบาะแถวที่2ถึงจะปรับพนักพิงได้อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะผมก็จะมีทั้งจุดดีและจุดด้อยกันไปนะฮะคุณก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะสำหรับด้านหลังด้านท้ายการขนของประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะผมเครื่องยนต์ก็ขนาด 2.8 ลิตรดีเซลนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 174 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดอยู่ที่ 360 นิวตันเมตรนะผมก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะผมนั่งเดินทางโดยสาร 4 คน 5 คน 6 คนสบายๆนะผมเพราะว่าเป็นรถสไตล์ครอบครัวอยู่แล้วนะผม MPV เนาะก็นั่งได้ 7 ท่านนะผมภายในก็กว้างเครื่องยนต์ก็ดีนะผมเกียร์ 6 สปีดก็ดูแลง่ายๆ ไม่ยากนะผมเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อนะผมโครงสร้างของคันนี้นะผมโครงสร้างสภาพสวยสีอาจจะเคยเก็บมาแล้วอย่างที่บอกไปนะฮะเพราะว่าในส่วนของสีสันเนี่ยมันมีริ้วรอยนะผมมันมีรอยเบียดนะมันมีรอยสีด่างอะไรพวกนี้นะผมเราก็เก็บงานเก็บสีให้แต่โครงสร้างเนี่ยสภาพสวยนะผมแก้มด้านข้างไม่เคยถอดไม่เคยแกะซับด้านในไม่เคยมีการชนกระแทกหรือตัดต่อตัวถังนะผมคานด้านหน้าสภาพสวยไม่มีการชนด้านหน้านะผมสภาพเดิมคานเดิมจากโรงงานนะฮะรอยเม็ดอาร์ครอยสแตมป์นะฮะที่เป็นรหัสตัวถังตัวเลขอะไรพวกนี้ยังอยู่ชัดเป๊ะนะผมไม่มีการพ่นสีทับเด็ดขาดนะฮะสภาพเดิมๆจากโรงงานเลย คุณอาจจะเห็นละอองสีที่มันเกาะตามขอบยางตรงนี้นะครับผมอย่างทา50ว่าเราเก็บงานเก็บสีให้เพราะว่าสีเนี่ยเราเก็บมาแล้วนะฮะเวลาเราพ่นสีเนี่ยเวลาเขาพ่นสีนะอู่สีเนี่ยมันก็มีละอองนู่นนี่นั่นครับผมปลิวเข้ามานะเนี่ยมันก็จะเห็นตามขอบยางอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะผมคุณมาเห็นทีคือจะดำเมี่ยมเลยนะฮะคุณจะไม่เห็นรอยพวกนี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะผมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาถามว่ารถเคยเก็บสีไหมเคยเก็บอยู่แล้วนะผมรถมือสองมันก็ต้องมีรอยเบียดมีรอยขนแมวมีรอยถลอกอะไรบ้างนะผมเราก็เก็บงานให้เนาะแต่โครงสร้างอ่ะสวย 100% นะผมทีนี้เรามาดูประตูด้านข้างนะครับผมฝั่งคนขับเนาะประตูฝั่งคนขับนะผมดูตามซอกตามหลืบตามมุมนะฮะคุณก็จะเห็นในส่วนของเม็ดอาร์คกระดูกงูนะครับสภาพสวยๆนะผมคุณจะเห็นแผ่นเหล็กที่มันทับซ้อนกันอยู่ได้อย่างชัดเจนนะผมเราจะไม่มีการโป๊สีไม่มีการดัดเหล็กจะไม่มีการเก็บรายละเอียดด้านข้างเพราะว่ามันไม่มีการชนกระแทกมาไงนะถ้ามันมีการชนกระแทกมาตู้มอันนั้นก็ต้องเก็บงานเก็บสีเม็ดอาร์คก็อาจจะไม่ได้สวยแบบนี้อาจจะไม่มีเม็ดอาร์คเลยด้วยซ้ำนะผมอันนี้คือสภาพเดิมๆนะผมแล้วก็ซีลขอบประตูนะสภาพเดิมนะผมอันนี้คือเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะจากโรงงานผลิตนะประตูเดิมจากโรงงานไม่มีการถอดเปลี่ยนเด็ดขาดนะผมทีนี้ประตูบานท้ายนะผมประตูบานท้ายฝั่งขวานะฮะน่าเหมือนกันนะผมก็คือคุณจะเห็นแผ่นเหล็กที่มันทับซ้อนกันอยู่นะผมเม็ดอาร์คคุณจะเห็นได้ชัดเจนนะผมชัดเป๊ะสวยนะผมซอกประตูนะสภาพเดิมนะผมตัวบานพับอะไรก็จะติดกับตัวถังแนบสนิทกันอย่างดีนะผม สภาพดีมากกระจกก็กระจกบานเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่เป็นกระจกโลโก้โตโยต้านะผมนี่มันจะมีนู่นนี่นั่นบอกนะผม ก็จะเป็นกระจกติดรถมานะผมไม่มีการแตกไม่มีการเปลี่ยนนะทั้ง4บานนะสภาพสวยนะครับผมไม่ได้4บานนี่มันมี6บานนะฮะ สภาพดีมากทีนี้เรามาดูด้านท้ายด้านท้ายก็ดูนี่เลยครับซีลฝากระโปรงก่อนเลยนะเห็นง่ายๆนะผม ซีลฝากระโปรงนะครับ มันจะสภาพสม่ำเสมอกันจะไม่มีการบวมแบบแบน รีบนะครับผมสภาพจะเดิมๆแบบนี้มันจะเท่ากันทั้งบานนะผมเท่ากันหมดนะผมแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะ ร่องรางน้ำสองข้างสภาพสวยๆนะผมแล้วก็จุดสังเกตก็คือสติกเกอร์ใสนะสติกเกอร์ใสยังอยู่นะผมทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะสภาพเดิมๆนะผมเราก็ต้องดูละเอียดเข้าไปอีกก็คือดึงไอ้นี่ขึ้นมานะครับผมเนี่ยไอตัวกาบตรงนี้นะครับผมดึงขึ้นมาคุณก็จะเห็นด้านล่าง ที่เป็นตัวถังนะผมตัวถังสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมอันนี้ไม่เคยมีการทำสีไม่มีการชนนะถ้ามีการชนด้านท้ายมาเบี้ยวเบี้ยวแน่นอนนะเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกสุดเลยนะผมเนี่ยถ้ามีการชนกระแทกตึ้มเข้ามานะแรงๆนะชุดนี้ไปหมดนะผมอันนี้คือสภาพเดิมสวยเลยนะผมสวยมาก นะทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะผมด้านฝั่งซ้ายนะผมฝั่งผู้นั่งโดยสารนะเราประตูบานหลังกันก่อนนะผม เหมือนกันนะผมเหมือนกับบานด้านขวานะฮะมันจะเหมือนฝาแฝดกันเลยนะผมเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กนะผมคุณจะเห็นได้ชัดเหมือนกันเหมือนกันเดะนะจะไม่มีการทำสีไม่มีการโป๊สีไม่มีแลกเกอร์เยอะไม่มีละอองสีที่มันแบบ เกยๆน่าเกลียดอ่ะนะครับผมคุณจะสังเกตได้ง่ายถ้าคุณดูครบทั้ง4บานอ่ะคุณจะรู้จุดสังเกตเลยว่าเอ้ยบานนี้มันแปลกๆนะมันไม่เหมือนกับอีก3บานที่ผ่านมาอะไรประมาณนั้นนะผมก็ค่อยๆดูไปนะไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับผมมานี่เม็ดอาร์คสวยๆเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับ Toyota Innova Crysta นะครับผม นี่คือในส่วนของโครงสร้างคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร รหัสรุ่น G ปี 2018 นะครับผมเรามาดูส่วนต่อไปดีกว่าก็คือภายในนะผมคันนี้เป็นรถครอบครัวอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบตามไปชมดีกว่าว่ามีอะไรให้ใช้บ้างเข้าไปเลยครับ เราก็มาอยู่ใน Innova Crysta 2.8 รหัสรุ่น G คันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปคือเบาะแถวที่ 3 ของ Toyota Innova Crysta เนี่ยจะนั่งได้สบายเพราะว่าเบาะสามารถปรับพนักพิงได้นะผมแล้วก็พื้นที่การนั่งโดยสารของเบาะแถวที่3เนี่ยผู้ใหญ่ตัวใหญ่นะผมอย่างสูง 185 อย่างผมอย่างนี้นะก็สามารถนั่งเดินทางโดยสารได้แบบไม่มีปัญหานะผมเดี๋ยวจะมานั่งให้ดูนะฮะนี่คือเบาะแถวที่3ของเขานะผมด้านข้างทั้งสองฝั่งนี้ก็จะมีหลุมวางแก้วน้ำกับหลุมใส่ของวางของวางโทรศัพท์มือถือนะผม มันจะขาดไปอย่างหนึ่งคือปลั๊ก outlet นะถ้ามีปลั๊ก outlet สัก1ช่องหรือ2ช่องนะจะดีมากๆจะดีมากๆนะผมคือมีที่วางนู่นนี่นั่นให้เยอะเลยนะผมมีช่องแอร์ด้านบนให้นะแต่ไม่มี outlet ให้สำหรับแถว3นะผมก็ต้องไปแย่งกับแถว2เอานะฮะพื้นที่การนั่งโดยสารนะผมอย่างที่บอกไปนะผมคันนี้เนี่ยนั่งสบายมากๆคือนั่งสบายยังไงหัวเข่ามึงก็ติดเนี่ยเวลาเอาเบาะขึ้นเบาะแถว2มันสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะผมก็คือต้องเผื่อแผ่กันเผื่อแผ่กันหน่อยเผื่อแผ่กันหน่อย นั่งเนี่ยแบ่งๆกันบ้างนะฮะนี่มันก็จะมีพื้นที่หัวเข่าให้เล็กน้อยสามารถขยับแข้งขยับขาได้และก็พนักพิงเนี่ยสามารถปรับได้นะฮะนี่สามารถปรับเอนได้ขนาดนี้เลยอ่ะสบายมากๆนี่คือพื้นที่การนั่งโดยสารของเบาะแถวที่3ผู้ใหญ่สูง 185 สามารถนั่งได้หัวอาจจะติดนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นไม่ใช่ปัญหานั่งได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมกระจกด้านข้างบานก็ใหญ่นะฮะบานค่อนข้างใหญ่นั่งสบายนะครับผมมีแอร์ให้ด้วยเฮ้ยดีนะดีนะสำหรับสายครอบครัวนะบอกเลยว่าเหมาะสมมากราคาตอนนี้เนี่ย 630,000 บาทนะนี่นะเบาะแถวที่3นั่งได้นะผมเป็นเบาะผ้านะฮะอาจจะดูแลรักษายากนิดหนึ่งนะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปนั่งเบาะแถว2ให้ดูดีกว่านะผมเดี๋ยววิธีการพับเบาะนะก็คือดึงสลักด้านข้างปุ๊บ ดึงสลักด้านข้างนะหัวหมอนนี่ก็ติดจังเลยว่ะเฮ้ยนี่ดึงสลักปั๊บ กดลงไปนะอุ้ย เอาใหม่ นี่นะฮะวิธีการลงนะผมก็คือดึงสลักด้านข้างนะครับเบาะมันก็จะพลิกขึ้นไปแบบนี้นะผมก็จะมีพื้นที่ในการขึ้นลงนะผมแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะก็ขึ้นลงได้ค่อนข้างสะดวกนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะแถว2กันครับ เรามาดูเบาะแถวที่2นะผมเมื่อกี้เราลงมาแล้วใช่ไหมเราก็ดันมันลงไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดันที่พักนักพิงขึ้นไปนะครับผมก็จะมีพื้นที่ในการนั่งโดยสารนะก็คือเป็นเบาะผ้านะผมในรุ่น G เนี่ยเบาะแถวที่2จะติดกันนะจะติดกันแบบนี้ก็จะมีที่พักแขนตรงกลางให้นะผมมีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้นะครับแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นรุ่น V เบาะจะเป็นเบาะแยกนะครับผมเป็นเบาะแยกแต่ว่ามีที่เท้าแขนให้เบาะใครเบาะมันนะผมอันนี้ก็คือการตกแต่งที่แตกต่างกันนะผมในส่วนของรุ่น V เนี่ยวัสดุก็จะเป็นหนังรุ่น G จะเป็นผ้านะผมแต่ได้ข้อดีคือนั่ง3คนได้นะฮะบางท่านไม่ชอบรุ่น V เพราะว่าเบาะมันนั่งแยกกันอันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะผมสำหรับผมนะรุ่น G นี้ก็โอเคมากๆแล้วนะผมนั่งได้เยอะด้วยนั่งได้เยอะกว่านะผมก็คือนั่งได้3คน3คนนะก็จะเป็น2 3 3นะผมถ้าเป็นรุ่น V เนี่ยจะเป็น2 2 3นะผมอันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารดีกว่านะผมเบาะแถว2เนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะผมแล้วก็พนักพิงก็สามารถปรับได้นะปรับเอนได้เนี่ย ปรับได้ขนาดนี้เลยแต่ชีวิตจริงคงไม่มีใครนั่งแบบนี้นะปวดหลังตายห่าเลยนะ นี่ก็คือ ประมาณนี้กำลังดีนะครับผมก็สามารถนั่งเดินทางโดยสารได้โดยไม่มีปัญหาหัวเข่ามีพื้นที่ศีรษะมีช่องแอร์ให้แล้วก็ระบบแอร์ด้านหลังเนี่ยแรงลมปรับ auto ได้ด้วยนะนี่แรงลมสามารถกด auto ได้นะผมก็คือกด auto จะมีคำว่า auto ขึ้นที่หน้าจอดิจิตอลนะผมแรงลมมันก็จะปรับให้เองอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งปรับว่าเอาเบาเอาแรงอะไรตอนไหนนะผมปรับให้เองด้วยลดแรงลมให้เองด้วยดีมากๆและสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการตกแต่งภายในจะมีไฟ ambient light นะเหมือน Alphard เลยอะเหมือน Vellfire เลยอะโคตรเฟี้ยวเลยแต่ว่าของ Alphard Vellfire มันจะยาวๆหน่อยนะผมแต่ Innova อันเล็กๆแค่นี้นะผมเป็นไฟ ambient light สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะผมก็เพิ่มบรรยากาศในการนั่งโดยสารนะผมสามารถหรี่แสงได้นะผมเนี่ยถ้าไม่ต้องการก็ดับไปได้หรือว่าต้องการแสงไฟก็ปรับสว่างสุดๆได้นะผมประมาณนี้นะผมไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะเปลี่ยนสีไม่ได้นะผมก็จะมีในส่วนของไฟเพิ่มเติมก็คือเป็นไฟส่องสว่างด้านข้างแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็ไฟค่อนข้างเยอะนะไฟค่อนข้างเยอะและยังไม่หมดนะผมฟังก์ชันเด่นๆของเขาก็คือมีถาด กินข้าวมีถาดกินข้าวให้นะผมด้านหน้าของเบาะแถวที่2 สองข้างเลยมีหลุมวางแก้วน้ำนะผมเอาไว้ให้เด็กๆทานข้าวก่อนไปโรงเรียนนะผมแต่ตอนนี้โรงเรียนแม่งไปไม่ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะผมเอาไว้จดบันทึกนะเอาไว้จดเอกสารนะผมสามารถเซ็นเอกสารได้สามารถรับน้ำหนักได้10กิโลกรัมนะผม2ถาดนี้นะ รับน้ำหนักได้10กิโลกรัมนะผมถ้าหนักกว่านี้อาจจะหักได้นะผมแต่ว่าถ้าคุณจะใช้วางกับข้าววางข้าวกล่องนะผมต้องบอกเบาะแถวหน้าว่าอย่าปรับพนักพิงนะคือถ้าเขาปรับพนักพิงเมื่อไหร่นะมันจะเอนตามพนักพิงไปเลยแล้วมันจะหกนะครับผมก็บอกเขาก่อนนะผมว่าเอ้ยกูวางข้าวอยู่ข้างหลังนะอย่าขยับนะจะได้ไม่หกนะผมอ่ะประมาณนี้ก็สามารถพับเก็บได้ถ้าไม่ได้ใช้งานนะผมนี่ พับเก็บแบบนี้ปึ๊บอ่ะก็จะเป็นการพับเก็บไปนะผมมีปลั๊ก outlet ด้านหน้าให้1ตำแหน่งด้วยนะเอาไว้ชาร์จไฟนะผมอ่ะ นี่เบาะแถว2นะฮะฟังก์ชันลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะผมเดี๋ยวไปดูแถวหน้ากันครับผม เรามาดูเบาะแถวหน้ากันนะผมเบาะแถวหน้าก็คือเบาะคนขับและคนนั่งด้านข้างนะผมในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยสามารถปรับได้6ทิศทางแบบมือนะฮะก็คือปรับสูงต่ำได้เดินหน้าถอยหลังพนักพิงได้ส่วนคนนั่งด้านข้างปรับได้4นะผมไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ในส่วนของพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะก็คือสูงต่ำดึงเข้าหาตัวดันออกจากตัวสามารถทำได้นะผมปรับได้4ทิศทางเลยดีมากๆนะฮะวัสดุที่หุ้มพวงมาลัยมาเป็นยูรีเทนนะผมเป็นยางนะไม่ใช่หนังนะครับผมก็อาจจะดูไม่พรีเมียมมากแต่ก็ดูแลรักษาง่ายทนทานด้วยนะผมทีนี้เรามาดู option ดีกว่านะผมเริ่มจากที่คนขับนะฮะพวงมาลัยนี่ก็จะมี multifunction นะผมมีปุ่มรับสายโทรศัพท์นะเพราะว่าเครื่องเล่นมันมีบลูทูธนะมีทั้งบลูทูธ telephone บลูทูธ audio นะผมสามารถเชื่อมต่อ HDMI ได้ด้วยนะสำหรับเครื่องเล่นก็ถือว่าดีนะนี่ก็คือปุ่มควบคุมของเขาส่วนทางด้านขวาเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอ MID ตรงนี้เป็นข้อมูลแสดงผลการขับขี่หน้าจอสี TFT นะครับผมก็แสดงข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดนะฮะก็สามารถดูข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะระยะทางต่างๆนู่นนี่นั่น ดูได้ละเอียดมากๆครับผมมีสกอร์ให้เราดูด้วยนะว่า วันนี้เราสตาร์ทไปกี่นาทีนะผมอัตราการบริโภคน้ำมันเท่าไหร่นะผมนะแล้วก็ระบบ Eco เนี่ยเราใช้งานเป็นยังไงนะผมสกอร์อยู่ที่เท่าไหร่เฮ้ยมันดีนะมันทำให้เรารู้ว่าวันนี้เราขับขี่เป็นยังไงนะผมประหยัดแค่ไหนนะก็จะได้ไปปรับปรุงการขับขี่ของเราเนาะมี message นะผมแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นนะแล้วก็มีตั้งค่านะผมก็สามารถมาเล่นได้นะผมหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นสีเงินเงินนะผมเป็นพื้นสีเงินนะดูสวยดูพรีเมียมดีนะผมเป็น เข็มแบบอนาล็อกนะผมด้านซ้ายวัดรอบด้านขวาวัดความเร็วนะผมก็ดูง่ายๆสบายตานะครับผมทางด้านขวาของคนขับนี่ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ1อันนะผมหน้าช่องแอร์เลยนะเป็นที่วางแก้วน้ำนะผมแล้วก็ที่แผงประตูนี่ก็จะเป็นสีดำเป็น no black มือจับเป็นโครเมียมนะผมฐานของสวิตช์เนี่ยจะเป็นสีเหมือนแชมเปญนะมันจะไม่ใช่แบบสีเงินเงินนะผมจะออกแบบชมพูชมพูหน่อยๆนะเหมือนแชมเปญอ่ะก็ดูสวยดีนะผมสวิตช์กระจกคนขับเป็นแบบ auto นะผมอีก3บานเป็นแบบ manual นะต้องกดค้างเอาไว้เป็นแบบไฟฟ้าที่พักแขนบุด้วยกำมะหยี่นะนี่บุด้วยกำมะหยี่มาแล้วผมก็นุ่มสบายดีเวลาเราวางแขนอะไรมันก็ นุ่มดีนะครับผมว่าส่วนใหญ่แล้ววัสดุจะเป็นแบบ hard top นะไม่ใช่บุนุ่มมานะผมก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูตรงกลางนะผมในส่วนของตรงกลางเนี่ยเครื่องเล่นของเขาก็จะเป็นเครื่องเล่น DVD นะผมคล้ายๆกับ Toyota Sienta เลยนะมี HDMI นะ เนี่ยเป็นช่อง HDMI นะผมเป็นแบบ Micro HDMI เนาะแล้วก็ USB นะฮะสามารถเอาไว้ต่อเครื่องเล่นได้ฟังเพลงดูหนังได้นะครับผมแล้วก็มีเมนูต่างๆให้เลือกใช้นะผมอย่าง Miracast Mirrorlink นะครับผมสามารถโหลดแอปได้จาก iAuto Store นะครับผมสามารถเชื่อมต่อพวกปลั๊ก3สีอ่ะนะสามารถเอาไว้ดูทีวีดิจิตอลได้นะผมคือเชื่อมต่อได้เยอะนะผมอันนี้คุณก็ลองไปเล่นดูแล้วกันบลูทูธได้หมดนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ auto นะผมแสดงผลด้วยหน้าจอดิจิตอลนะผมปรับอุณหภูมิได้แบบโซนเดียวนะไม่สามารถแยกโซนได้นะผมมีแอร์ด้านหลังให้อย่างที่เห็นไปนะผมเพราะว่าด้านหลังนี่จะมีพัดลมแบบ auto ด้วยก็ถือว่าดีมากๆนะผมถัดลงมาอีกก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะผมมีให้เลือก2โหมดนะก็คือ Eco Mode กับ Power Mode นะผมต้องการประหยัดก็ Eco ต้องการความเร็วความแรงก็ Power นะผมด้านข้างกันก็คือปุ่มปิด Traction Control กับ VSC นะผมวิธีการใช้งานถ้าเรากดครั้งเดียว Traction Control จะปิดไปแต่ VSC ยังเปิดอยู่ถ้าคุณต้องการปิดทั้ง2ระบบทั้ง Traction Control ทั้ง VSC กดค้างเอาไว้กดค้างเอาไว้นะครับผมจนไฟมันจะขึ้นที่หน้าปัดนะครับผม VSC off นะฮะเนี่ยจะเป็นรูปรถถลายแล้วก็เขียนว่า off อันนี้คือปิดทั้ง2ระบบนะก็คือทั้ง VSC ทั้ง Traction Control นะฮะถ้าคุณต้องการเปิดก็กดค้างนะครับผมกดค้างปุ๊บระบบก็จะเปิดการทำงานนะครับผมทั้ง Traction Control และ VSC มันจะมี2ระบบนะกดครั้งเดียวไม่ได้กดค้างปิดแค่ Traction Control ถ้ากดค้างก็คือปิด VSC ด้วยนะครับผมอันนี้คือวิธีการใช้งานนะถัดลงมามีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งที่วางแก้วน้ำคันเกียร์ที่เป็นเกียร์ อัตโนมัติ6 speed มี sport mode บวกลบให้นะครับผมนี่มีบวกลบให้ที่พักแขนนะเป็นหนังบุนุ่มด้านในไม่มีปลั๊กไฟนะฮะเป็นที่ใส่ของธรรมดาด้านบนมีไฟ ambient light ขอบๆตรงนี้เหมือนด้านหลังเลยสวยมากมีที่วางที่ไม่ใช่ที่วางที่ใส่แว่นตาที่บังแดดนะผมมีไฟส่องแต่งหน้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะผมดีมากๆนะฮะส่วนกระจกมองหลัง ตัดแสงแบบก้านนี่ตัดแสงแบบก้านแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะผม มีอะไรอีกอะ ก็มีนี่ cool box นี่มี cool box ด้านในนะผมก็คือเอาลมแอร์เป่าเข้ามาในกล่องนี้นะฮะก็จะเป็นกล่องเย็นนะครับผมเป็น cool box นะฮะด้านล่างก็ไว้ใส่ของนู่นนี่นั่นปกติไม่มีอะไรเนาะในส่วนของสภาพเบาะนะผมโดยรวมนะคันนี้สภาพเบาะสวยมากๆนะผมมีรอยยับเล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้นฟองน้ำไม่ได้เสียรูปทรงนะผมเบาะค่อนข้างแน่นฟองน้ำค่อนข้างดีนะผมสภาพสวยเลยแล้วก็เป็นเบาะผ้าลายหินอ่อนนะมันดูมีเสน่ห์มากๆคือมองปุ๊บรู้เลยว่า Innova Crysta นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรถยนต์คันนี้นะผมถามว่าคุ้มไหม มันก็คุ้มนะถ้าคุณซื้อไปใช้ในครัวเรือนนั่งกัน 5-6 คนเป็นประจำอยู่แล้วถือว่าคุ้มมากๆอดีตเคย 1.2 ล้านกว่าบาทนะผมตอนนี้เนี่ยผ่านมาแค่3ปีเท่านั้นเองนะราคาเหลือ 630,000 บาทก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆเครื่องยนต์ดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะผมความคุ้มค่าของเขาก็คือการนั่งโดยสารภายในที่นั่งได้เยอะนะผมออปชันที่ให้มาก็เพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น DVD นะผมแอร์ตอนหลังที่มีระบบพัดลมแบบออโต้นะฮะการนั่งโดยสารเบาะแถว3ที่สามารถนั่งได้จริงนะผมไม่ต้องมาเบียดเสียดอึดอัดขาติดหัวติดนะครับผมนั่งได้จริงเพราะว่าปรับพนักพิงได้นะผมแล้วก็ความปลอดโปร่งในห้องโดยสารเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะแล้วสำหรับเบาะแถวที่2มีถาดวางของวางข้าวเอาไว้ทานข้าวมีที่วางแก้วน้ำเฮ้ยมันสารพัดประโยชน์นะมันเป็นรถอเนกประสงค์โดยแท้จริงเลยนะผมถ้าคุณเป็นพ่อบ้านสายขับเลื่อยเปื่อยนะฮะไม่ได้ขาซิ่งอะไรนะสายพ่อบ้านเลยอ่ะนั่งไปกับลูกๆนั่งไปกับภรรยานั่งไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านคันนี้จะตอบโจทย์มากๆนะผมช่วงล่างนิ่มนะฮะอาจจะนิ่มย้วยนะผมเพราะว่าเขาถูกเซตมาเพื่อความนุ่มสบายในการขับขี่นะครับผมก็อาจจะย้วยไปนิดนึงเขย่ารถนิดเดียวเนี่ยมันก็โยกแล้วเนี่ยเห็นไหมนะนี่คือการเซตช่วงล่างของรถยนต์ Innova Crysta เขานะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะและสภาพคันนี้นะโดยรวมสภาพสวยมากๆนะผมสีสันภายนอกเราเก็บงานให้แล้วเก็บสีให้แล้วลบริ้วรอยให้หมดแล้วนะผมภายในเหลือเข้าสปาคาแคร์ทำความสะอาดฟอกเบาะทำความสะอาดดูดฝุ่นนะครับผมแค่นี้รถคันนี้ก็พร้อมใช้งานนะผมเพราะว่าเราได้ดูแลเบื้องต้นให้หมดแล้วนะผมและยางเป็นยางปี 2020 ด้วยใช้งานได้อีกสักปีกว่าๆ2ปีสบายๆนะผม save cost ในการเปลี่ยนยางไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับคันนี้นะผม Innova Crysta 2.8G นะผมปี 2018 เลขไมล์ 130,000 กิโลนะผมราคา 630,000 บาท ท่านใดสนใจโทรมาได้ที่ 090-101-1019 นะผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะผมจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนคอยติดตามกันไว้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com